อืมกิน ไปล้างอาบน้ำ
เอออย่าเบิ่งก็จะการ์ตูนเด้อฟ้าวไปโรงเรียนเด้อนี่ หืม
สวัสดีป้าป้านานาก่อน ทำสวยๆค่ะ วันนี้หนูจะไปไหนบอกป้าป้านานาหน่อยสิ
โรงเรียน
โรงเรียนค่ะ
กินข้าวอยู่
<laughs> เขาก็ไก่ทอด สิไปโรงเรียนพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้วันศุกร์ก็อาจสิไปเอ่อ
วันนี้วันพฤหัส
โอ้วันพฤหัสบ่
อืม
ก็อาจสิไป
วันนี้ไปประชุม
ไปประชุม อืม มื้ออื่น
มื้ออื่น
อุ้ยอยากไปวันจันทร์ทีเดียวโลด
บ่ไปโลด
ติ
คือเฮ็ดเวียก
เออ ครับ มื้อนี้วันพฤหัสเอ้า เขาเจ้าคือบ่เปิดใส่วันจันทร์โลดวะ
มื้อนี้เขาเจ้าไปประชุมไปรับอุปกรณ์การเรียน
โอ้ติ มื้อนี้โรงเรียน โรงเรียนให้ไปประชุมแล้วก็ไปรับอุปกรณ์การเรียน มื้ออื่นวันศุกร์ก็จั่งสิเปิดเทอมอืมแม่ แม่เพิ่นก็ สิได้ไปซื้อเสื้อให้ จัก โตหนึ่งเพราะว่ามันใส่ มันแน่นแล้วเสื้ออืม กระโปรงก็จั่งซื้อ
เอากิน
ไปซื้อเสื้อก่อน แน่นเป๊ะเลยใส่บ่ได้เลยใส่ได้อยู่แต่ว่ามันแน่นมันหายใจบ่ออกนะพี่น้อง
ไอ้แห่ใส่เข่าพร้อม
ลองรองเท้าไปบ่
มา เอาบ่กินแล้วได้เนี่ยกินข้าวหลายแล้วอิ่มแล้ว
ฮะ
ที่กินตะไคร้ละ
กินเลย รองเท้าใส่ได้บ่ มันจะ รองเท้ามีแต่คู่ โอ้ รองเท้าเบอร์ใดเอ้า เบอร์ใดนี่แม่เบอร์ยี่สิบแปด นี่นี่มันลองใส่รองเท้าดูดิมันใส่ได้ไหมเนี่ย
ไปใส่เกิบเพิ่งดูมันใส่ได้ไหมไปใส่รองเท้าดูซิมันใส่ได้ไหม
ใส่ข้างนี้ก่อนเอ้า ข้างนี้
รองเท้าใส่ได้อยู่
โอ้ใส่ได้ใส่ได้ไหม ครับไหม
ครับ
ฮะ
ครับ
ครับหรือไม่ครับ
ครับ
ครับหรือไม่ครับ
ครับนิดเดียว
ครับนิดเดียวเออใส่ได้อยู่หรอกใส่ทุเราไปก่อนถ้ามันกัดค่อยซื้อใหม่เอ้าแม่ก็ไม่มีตังค์
นั่งนั่งกินข้าว
ใส่ได้อยู่พี่น้องอาจจะครับเนี่ย
ครับ
ฮะ
สวัสดีครับ อันนี้ห้องครัวนะส่วนอันนั้นห้องน้ำนะครับ
ไหนห้องครัว
ห้องครัวอยู่นี่ครับส่วนในห้องน้ำส่วนทางนู้นพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
พาไปดูรีวิวบ้านอีกแล้ว
รีวิวเหรอ อืมนี่นี่รีวิว
อันนี้ในบ้านนะคะ
หืม
อันนี้ในบ้านนะคะส่วนอันนี้ ห้อง ห้องห้องเสื้อผ้านะคะนี่ห้องเสื้อผ้า
โอ้ ค่ะ เสื้อผ้าทำไมเยอะ
นี่ห้องนอนนี่ห้องนอนนะคะ
อืม
นี่ห้องนอนนะ
เออ
ห้องนอนครับ
ห้องนอน
แล้วอันนี้คือ จักรยานนะคะ
จักรยาน
เดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะ
ค่ะ
ทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ขี่ไม่ไหวแล้วค่ะ ไปไปกินข้าวไป ไปไปจะได้แต่งตัวไปโรงเรียน หก หกว่าพี่น้อง เพิ่นมาเล่น ที่จริงแม่เพิ่นพับไว้ดีๆเด้อนี่ นี่นี่มาเฮ็ดซุ่มมาเฮ็ดอัน มาเฮ็ดเล่นแหมก็เลยหก บ่ทันได้เก็บ
เฮ็ดอีหยังพ่อ
ฮะ
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดซุ่มอีหล่าเออเออเฮ็ดบ้านอีหล่า
นี่บ่สุ่ม บ่แม่นบาทอู
อูบ่ <laughs> มันเป็นบ้านอูติ อูหมาบ่ อูหมาเน่ๆบ่ เน่ๆคุณครูชื่อว่าหยัง ครูตา ครูตา
บน
ครูตาบ่
บน
ฮะ
อืม
บน
ครูบนโอ้ อีหล่าเรียนกับครูตาครูบนบ่ คุณแม่ครูแม่สมเพียรแม่ครูสมเพียร
บน บน
แม่ครูสมเพียร
บน
แม่ครูอุบล
บน
แม่ครูตา
แมน แมนบนบนบน บน
เนเน่อยู่ในเนเน่อยู่ในอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
บนบน
สุขสบายดีหรือเปล่าสุขสบายดีหรือเปล่าเนเน่อยู่ในเนเน่อยู่ใน อ้วนตวนอ้วนไส้ตันของพ่อ ใครชื่อไส้ตันยกมือขึ้น อืม ไอตัวตัน ตันแห้งนี่หน่อย ตันตันตัวเอ้ยเอ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเก็บแล้ว
ไปไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำกับแม่ไป
เอา
ไปตัวตัน
เอา
เฮาเฮาดิ
เอา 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 เอา
เรื่องราว หลอนไดอารี่ มีเด็กคนหนึ่ง ชื่อว่า ตัวตัน มันดื้อแล้วมันแขนเปเปขาด แล้วมันก็ ตกเปตาย ไอ้เจ้า ไอ้ไส้ตัน ไอ้ตัวตัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นมันตกเป ตายเลยทีนี้
ไม่ตายหรอก
ไอ้ตัวตันไอ้ตัวตันตัวตันตัวตัน ไอ้ตัวตัน ตัวตัน ตัวตัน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 
ย่า
หอมแก้มก่อน
ไม่หอม
พ่อหอมแก้มก่อน
ไม่หอม
ตัวตัน
ไม่
ไปไปอาบน้ำไปก่อนบ๊ายบายป้าป้านะนะ
ไม่บาย
อ่า ไปก่อนนะ
ไม่บายบาย